โอเคครับน้อง ตานี้ก็มาดูตะลุยข้อสอบข้อที่สี่นะครับ สำหรับข้อที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับพลังงาน ionization นะครับ เออ อย่างแรกเลยเนี่ยนะครับเขาบอกว่า choice แรกนะ y บวกบวก ไอ อี หนึ่ง ได้เป็น y สองบวก บวกอิเล็กตรอนลบ ตัวเนี้ยถูกหรือผิด คำตอบก็คือผิดนะครับ ถามว่าผิดตรงไหน ก็คือว่า ในกรณีที่เกิดว่ามันเสียอิเล็กตรอนมาแล้วหนึ่งตัวเนี่ย ข้อนี้เป็น y บวก แสดงว่า y เสียอิเล็กตรอนมาแล้วตัวหนึ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ อี หนึ่ง เนี่ยมันถูกใช้ไปแล้ว เราจะมาใช้ ไอ อี หนึ่ง ซ้ำอีกรอบหนึ่งไม่ได้ เพื่อที่จะทำให้เป็น y สองบวกเนี่ย ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยต้องกลายเป็น ไอ อี สอง แทนนะครับ คือต้องใช้ ionization ครั้งที่สองละ ถึงจะกลายเป็น y สองบวกได้นะครับ โดย pattern สมการเนี่ย สมมุติว่าเออพี่มีธาตุอยู่ตัวหนึ่งตัว A อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ย บวก ไอ อี หนึ่ง เนี่ย มันจะกลายเป็นแค่บวกเดียว นะ เออ พอเสร็จแล้วเนี่ย A บวกเนี่ยก็ต้องบวก ไอ อี สอง นะครับ ถึงจะกลายเป็น A ละ A สองบวกนะครับ บวกกับอิเล็กตรอน ส่วน A สองบวกตรงนี้ นี่ ถ้าจะบวก ไอ อี ตัวหนึ่งก็ต้องเป็น ไอ อี แล้วครับ ไอ อี สาม นะครับ นี่ถึงจะได้เป็น A สามบวก นี่ pattern ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิดนั่นเอง ต้องเป็น ไอ อี สอง นะครับ ต่อไป ข้อ B เขาบอกว่า x บวก ไอ อี หนึ่ง ได้เป็น x เฉยๆ บวกอิเล็กตรอนลบ ตัวนี้ก็ผิดนะครับ สังเกตดูว่าถ้าธาตุเพียวๆเนี่ยที่ไม่มีไอออนเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดบวก ไอ อี หนึ่ง เนี่ย มันจะต้องกลายเป็นไอออนบวกหนึ่งตรงนี้นะครับ แต่ข้อนี้มันไม่มีประจุบวกนะครับ ตรง x ตัวเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าแก้ไขเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นบวกนะครับ ถึงจะถูกต้อง ดังนั้นข้อนี้ก็เลยทำไม ก็เลยผิดนะครับ ช้อยต่อมาเขาบอกว่า ธาตุ Y สิบห้า มีพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่ง มากกว่า Z สิบหก อันนี้จริงหรือเปล่า จำไว้เลยนะครับว่าธาตุใดก็ตามถ้ามันเสียอิเล็กตรอนได้ยากเนี่ย มันจะมีค่า ไอ อี หนึ่ง สูงมาก เพราะว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะนะครับในการดึงอิเล็กตรอนออกนะครับ โดยธาตุที่แบบว่ามันเสียอิเล็กตรอนได้ยากเนี่ยก็คือธาตุที่มีการจัดแบบเสถียรนั่นเองนะครับจำไว้ว่าการจัดอิเล็กตรอนแบบเสถียรเนี่ยเป็นแบบไหนบ้าง อันนี้ทวนให้นะครับ อ่า การจัดอิเล็กตรอน แบบเสถียรนะครับ ก็จะมีแบบการจัดแบบเต็มนะครับ อ่า เต็มเต็มนะครับ แบบ อ่า เต็มครึ่งนะครับ แล้วก็แบบครึ่งครึ่งนะครับ อืม อ่ะ เต็มเต็มหมายความว่าทุกทีเนี่ยเวลาเราจัดเนี่ยมันจะมีออร์บิทัลสองอันติดกันถูกต้องป่ะเต็มเต็มก็หมายความว่ามีอิเล็กตรอนเต็มทุกออร์บิทัลนะครับไม่ว่าทั้งหน้าทั้งหลังก็คือเป็นการจัดแบบเต็มความจุทั้งหมด ส่วนเต็มครึ่งเนี่ยก็หมายความว่าออร์บิทัลหน้าเต็มออร์บิทัลหลังมีการจัดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ส่วนแบบครึ่งครึ่งก็หมายความว่าออร์บิทัลแรกจัดครึ่งออร์บิทัลหลังจัดครึ่ง โดยลำดับความเสถียรของมันก็จะเป็นไปตามนี้เลยนะครับนี่ ซึ่ง ก็จะเป็นลำดับของ ไอ อี หนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกันก็คือ ถ้าเกิดเสถียรมาก ไอ อี หนึ่ง มันก็จะมากไปด้วยอันนี้เป็น pattern ที่เราควรจะจำเอาไว้นะครับในการทำโจทย์ข้อสี่นะตัวนี้นะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาดูการจัดกันในข้อสี่นะมาดู วาย สิบห้า ก่อน พี่โยกไปด้านไหนด้านนี้แล้วกัน วาย สิบห้า การจัดมันก็จะเป็น สอง แปด ห้า เชลที่สามนะครับตัวนี้ก็เป็น สาม เอส สอง สาม พี สาม นี่ ตอนนี้มาดู แซด สิบหก อ่า แซด สิบหก โยกมานี่นะ การจัดก็เป็น สอง แปด หก นะครับก็จะกลายเป็น สาม เอส สอง สาม พี สี่ นี่ ถ้าเราสังเกตดูนะครับตัว วาย สิบห้า เนี่ยจะเห็นว่าข้างหน้ามีการจัดแบบเต็มเต็มความจุเพราะว่ามีสองตัวข้างหลังนี่เป็นแบบครึ่งนะครับเพราะว่า P มีหกแต่มันจุได้แค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นการจัดแบบเต็มครึ่งนะ นี่ ส่วนตัวที่สองถึงแม้ข้างหน้าจะเต็มนะแต่ข้างหลังนี่เป็นแบบคละคละก็คือไม่ได้จัดอยู่ในแบบเต็มหรือแบบครึ่งนะครับ จำไว้เลยว่าถ้าคละเนี่ยนะครับไปแปะออร์บิทัลไหนเนี่ยจะทำให้การจัดแบบนั้นเนี่ยเป็นแบบคละเสมอนะครับ คละนี่คือเสถียรน้อยสุดเลยนะครับอ่าเสถียรน้อยสุด คือเป็นการจับแบบไม่เสถียรนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย เต็มครึ่งเนี่ยอยู่ในโซนที่เป็นการจัดที่เขาเรียกว่าเป็นแบบเสถียรนะครับสามตัวนี้คือเสถียรนะแต่เสถียรมากน้อยไม่เท่ากันแต่ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่เป็นแบบเสถียร คละนี่ไม่ได้เสถียรนะครับคละนี่อยู่นอกวงกลมนี้เลยนะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดแบบเต็มครึ่งเสถียรมากกว่าแบบคละ ไอ อี หรือว่าอิเล็กตรอนก็จะหลุดยากกว่า ยากกว่า ไอ อี ก็สูงกว่า เพราะฉะนั้นการที่เขากล่าวว่า วาย สิบห้า ซึ่งมีการจัดแบบเต็มครึ่งเนี่ย มี ไอ อี หนึ่ง มากกว่า แซด สิบหก เนี่ย อันนี้เป็นคำพูดที่ถูกต้องนะครับ นี่ ตัวนี้นะ เจอช้อยที่ถูกละ ต่อไป มาดูข้อ ดี ทำให้หมดทุกข้อนะ เขาบอกว่าพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่งจะมีค่ามากกว่าลำดับอื่นเสมอ ตัวเนี้ยไม่เป็นความจริงนะครับ น้องจำไว้เลยว่า ionization ลำดับที่หนึ่งหรือว่าพลังงานในการดึงอิเล็กตรอนตัวแรกเนี่ย มันจะต้องมีค่าน้อยสุดเสมอ เพราะว่าอิเล็กตรอนตัวแรกเนี่ยนะครับ มันหลุดได้ง่ายสุดไง หลุดได้ง่ายสุดเสมอนะครับ หลุดได้ง่ายก็คือ ไอ อี ก็จะต่ำนะ ข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ ต่อไปเขาบอกว่า บี สิบเจ็ด ตัวนี้บวกนะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เนื่องจากว่าพี่ใช้คอมตัดอีกเครื่องหนึ่งนะครับ คอมเครื่องนั้นมันโบราณละ ก็เลยภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ บี สิบเจ็ด บวก มีพลังงาน ionization ลำดับที่หนึ่ง มากกว่า ซี ยี่สิบสอง บวก ก็จะคล้ายๆกับข้อ C นะครับ เราก็ต้องดูการจัดอิเล็กตรอนของมันว่าเป็นแบบไหนนะ อ่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็จะโยกมา อ่ะ เอา บี สิบเจ็ด บวกนี้โยกมาทางนี้แล้วกันนะครับ บี สิบเจ็ด บวก การจัดเป็น สอง แปด เจ็ด นะครับ ตัวนี้มาจัด เชลนอกเป็น สาม เอส สอง สาม พี ห้า นะครับ แต่ว่ามันเป็นประจุบวก นี่ครับ ประจุบวกก็ต้องดึงอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะครับ ก็ดึงจากออร์บิทัลที่มีตัวเลขข้างหน้าสูงสุด พอดีว่าตัวเลขข้างหน้าสูงสุดเป็น สาม เอส กับ สาม พี ตัวเลขข้างหน้าเหมือนกัน ก็เลือกดึงจากออร์บิทัลขวาสุดนะครับ ดึงหนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะกลายเป็น สาม พี สี่ นะครับ เป็น สาม เอส สอง สาม พี สี่ ต่อไป ตอนนี้เป็นตัว C ยี่สิบสอง บวกบ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะโยกมันมานะ ปื๊ด นี่ ตัวนี้การจัดเป็นแบบ สอง แปด แปด สอง เชลนอกเป็น สี่ เอส สอง นะครับ แต่เผอิญว่าตัวเนี้ยมันเป็น สอง บวก สอง บวกก็ต้องดึง สอง อิเล็กตรอนออกจากออร์บิทัลที่มีตัวเลขข้างหน้าสูงสุดก็คือ สี่ เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดึงออกไป สอง ตัวเนี่ย สี่ เอส มันก็จะอันตรธานหายไปเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็คือจะไม่มีละ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ shell สุดท้าย shell สุดท้ายเนี่ย แปดเนี่ยก็คือจัดแบบเต็มเลยก็คือเป็นอะไร สาม เอส สอง สาม พี หก ตัวนี้เต็มนะครับ อืม เพราะฉะนั้นสรุปว่าเจ้า B บี สิบเจ็ด บวกมีการจัดแบบเต็ม สาม พี สี่ นี่คละนะครับ เพราะฉะนั้นคละไปอยู่กับใครก็ทำให้การจัดแบบนั้นเป็นแบบคละนั่นเองนะครับ อ่ะ พี่ก็ติ๊กไว้ ไอ้เจ้านี่นะ เป็นแบบคละ คละก็คือไม่เสถียรนะครับ ไม่เสถียรนี่ก็คือควรที่จะมี ไอ อี ต่ำ เพราะว่าอิเล็กตรอนหลุดได้ง่ายนะ ส่วนเจ้า C นี่ C ตรงนี้ สาม เอส สอง สาม พี หก ข้างหน้าเต็มข้างหลังเต็มนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในการจัดที่เป็นแบบเต็มๆตรงนี้คือเสถียรมากสุด เสถียรมากสุดอิเล็กตรอนก็หลุดได้ยากสุด เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ อี มันก็ควรที่จะสูงนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแบบเต็มๆนะ นี่เต็มๆ เต็มๆนี่เสถียรก็คืออิเล็กตรอนหลุดยากนะครับ หลุดยาก ดังนั้นการที่เขากล่าวว่า B ซึ่งเป็นแบบคละมี ionization ลำดับที่หนึ่งมากกว่า C ซึ่งเป็นแบบเต็มตัวนี้ผิดนะครับ ความจริง C ต้องมากกว่านะครับ เออ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยผิด โอเคครับ ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกนะครับเขาถามว่าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับพลังงาน ionization ก็ตอบไปเลยว่าเป็น choice C นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูข้อถัดไป